กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาอยู่ในครอบครัวที่ยากจน ในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ ที่นั่นไม่ค่อยมีสิ่งต่างๆให้เลือกซื้อเลือกหามากนัก ท่านแม่ครับ ข้าอยากกินกล้วยแบบอื่นไม่มีบ้างหรือ ข้าเคยได้ยินมาว่ามีกล้วยที่ลูกใหญ่ๆและหอมหวานกว่านี้ กล้วยแบบนั้นที่หมู่บ้านเราไม่มีหรอก มีให้กินก็ดีแค่ไหนแล้วล่ะนะ ครับ ท่านแม่ เหตุใดคนในหมู่บ้านเราถึงแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน สีเหมือนเหมือนกันไปหมด ทำให้แยกยากว่าใครเป็นใคร ข้าว่าเราน่าจะตัดเสื้อแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นบ้างนะ หมู่บ้านเรามีร้านตัดเสื้ออยู่ร้านเดียว คนตัดเขาตัดเป็นแต่แบบนี้ เรามีเสื้อใส่ก็ดีแล้วล่ะนะ ครับ เลือกไม่ถูก หลายปีผ่านไป เด็กชายก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม เขายังคงใช้ชีวิตที่หมู่บ้านเดิมกับแม่ของเขา นี่ลูกจะไปไหนหรือ
ข้าว่าจะออกไปหาซื้อขวานเล่มใหม่สักหน่อยนะครับ
แม่ฝากเจ้าซื้อของใช้มาให้หน่อยสิ
ซื้ออะไรบ้างหรือครับท่านแม่
ก็เยอะเลย แม่จดใส่กระดาษไว้ให้แล้ว กลัวเจ้าจะจำไม่ได้ อืม ลืมไป ช่วยแวะซื้อผักมาทำกับข้าวมื้อเที่ยงด้วยนะ
ได้ครับ
ชายหนุ่มออกไปตลาดซื้อของตามที่ตั้งใจไว้ และตามที่แม่ของเขาสั่งจนครบถ้วน ไม่นานนักก็กลับมาที่บ้าน
ข้ากลับมาแล้วครับท่านแม่
อย่างนั้นหรือ ได้ของมาครบหรือเปล่าล่ะ
ได้มาครบเลยครับ เดี๋ยวข้าจะเอาขวานที่ซื้อมาใหม่ไปลองผ่าฟืนก่อนนะครับ
อืม เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว จะเรียกให้มากินนะ
ครับ
ชีวิตของสองแม่ลูกในหมู่บ้านก็ดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายและมีความสุขดี แม้จะไม่ได้สะดวกสบายมากนัก อยู่มาวันหนึ่ง มีเพื่อนในหมู่บ้านที่ไปทำงานในเมืองได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ดูท่าทางแต่งตัวดี ชายหนุ่มจึงเข้าไปถามว่า
นี่เพื่อน เหตุใด เดี๋ยวนี้เจ้าดูล่ำซำจัง เสื้อผ้าก็ดูสีสันสวยดี อ๋อ ข้าไปทำงานในเมืองมาน่ะ ที่นั่นสะดวกสบาย อยากกินอะไรก็มีให้เลือกกิน อยากได้อะไรก็มีให้เลือกซื้อเลือกหา ในเมืองมีสิ่งต่างๆให้เลือกหามากมายเลยอย่างนั้นหรือ ถูกต้องแล้ว อย่างนั้นก็ดีกว่าที่หมู่บ้านของเรามากเลยสินะ ข้าอยากลองไปใช้ชีวิตอยู่ที่ในเมืองบ้างจัง เช่นนั้นไปทำงานที่เดียวกับข้าไหมล่ะ เขากำลังขาดคนงานอยู่พอดี อืม ไปสิ
เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงได้ไปขอแม่ของเขาเพื่อไปทำงานในเมือง เหตุใดเจ้าจึงไม่อยากอยู่ที่หมู่บ้านของเราเสียแล้วล่ะ
ก็ที่หมู่บ้านของเราไม่มีความเจริญเลยน่ะสิครับ ข้าว่าในเมืองต้องดีกว่าที่หมู่บ้านของเราอย่างมากแน่ๆเลย หากข้าไปแล้วไม่ดีก็จะกลับมา
เช่นนั้นก็ตามใจเจ้าเถิด และแล้วชายหนุ่มก็ได้ไปในเมืองอย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เพื่อนในหมู่บ้านพูดไว้จริงๆ ที่นี่มีสิ่งต่างๆให้เลือกซื้อเลือกหามากกว่าที่หมู่บ้านของเขาหลายเท่า
ที่นี่ดูน่าตื่นตาตื่นใจอย่างที่เจ้าว่าไว้จริงๆ อืม ไว้เดี๋ยววันหลังจะพาล้อ ตอนนี้เราไปหานั่งดื่มอะไรดับกระหายสักหน่อยดีกว่านะ อืม ดีเหมือนกัน คนขายข้าเอาเหมือนที่ข้าสั่งประจำมาจอกหนึ่ง
ได้ครับ แล้วอีกคนล่ะ รับอะไร
เออ มีอะไรให้เลือกบ้าง เฮ้ย อย่าสั่งแบบนั้น
เอาชาหรือกาแฟ
เช่นนั้นข้าเอาชาก็แล้วกัน
เอาชาเขียวหรือชาดำ
ข้าเอาชาเขียว
เอาชามะลิหรือชาอูหลง
เออ เอาชามะลิก็ได้
เอาหวานหรือจืด
เอาจืดก็แล้วกัน
จอกเล็กหรือจอกใหญ่
เอาจอกเล็กก็พอ
รอแป๊บ
นี่ดีนะที่เจ้าไม่ได้สั่งกาแฟ มิเช่นนั้นยาวกว่านี้อีก ที่ในเมืองนี้มีสิ่งต่างๆให้เลือกหามากมาย อย่างที่เจ้าว่าไว้จริงๆ ขนาดอยากกินน้ำยังต้องเลือกเยอะขนาดนี้ เออ แรกๆข้าก็ตื่นเต้นแบบเจ้านี่แหละ
ชายหนุ่มได้ทำงานที่โกดังข้าวแห่งหนึ่ง และได้พักอยู่ที่พักใกล้ๆกับเพื่อนของเขา วันต่อมา
นี่เพื่อน เจ้ากำลังจะไปไหนอย่างนั้นหรือ อ๋อ ข้าว่าจะออกไปซื้อวัสดุงานช่างสักหน่อย อืม เช่นนั้นข้าขอไปด้วยคนสิ ข้าว่าจะไปซื้อกระมัง และพวกของใช้ส่วนตัวอยู่พอดี อ้าว เจ้ากำลังจะกินข้าวอยู่ไม่ใช่หรือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมากินก็ได้ อ้าว เช่นนั้นก็กินให้เรียบร้อยก่อนสิ อาจจะนานไม่รู้ว่าจะได้กลับมาตอนไหน แค่ออกไปซื้อของนิดหน่อย ต้องใช้เวลามากอย่างนั้นเชียวหรือ หรือว่าร้านอยู่ไกลมาก ก็ไม่ได้ไกลหรอก อยู่แถวๆนี้แหละ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แค่ซื้อของมันยากอย่างไรอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวเจ้าก็รู้
และแล้วเมื่อไปถึงตลาด
เอ้า ร้านนี้ขายกะละมัง เจ้าลองไปเลือกดูสิ โอ้โห มีหลายแบบเลย และแบบไหนถึงจะดีล่ะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย นั่นไง ข้าบอกเจ้าแล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เจ้าอยากซื้ออะไรก็เดินดูก็แล้วกัน ข้าว่าจะไปซื้อของที่ข้าจะซื้อ แล้วค่อยกลับมาเจอกันที่ศาลเจ้านั่นก็แล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลารอกัน ได้ได้
พวกเขาใช้เวลาเลือกสิ่งของที่ต้องการอยู่นานจนเกือบเย็นกว่าจะได้กลับ
เป็นอย่างไรบ้างได้ของครบไหม ก็ได้ครบอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า นั่นไงว่าแล้วเชียว นี่เจ้ารู้ไหม การซื้อของมันมีเคล็ดลับคือ ก่อนที่เราจะมาซื้ออะไร เราต้องรู้จักหาดูคำวิจารณ์ หรือถามคนที่เคยซื้อไปใช้หลายๆคนดูก่อน จึงจะรู้ว่าอันไหนดีไม่ดีมิเช่นนั้นหากเผลอซื้อของที่ไม่ดีไปก็เซ็งแย่ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วเจ้าล่ะ ได้ของครบหรือเปล่า ข้ายังไม่ได้เลย ว่าจะเปรียบเทียบราคาอีกสักหน่อย เดี๋ยววันหลังว่าจะลองไปดูที่ร้านใหญ่กว่านี้ดูอีกสักครั้งก่อน ไปด้วยกันอีกไหมล่ะ อืม ไปสิ
และแล้วเมื่อชายหนุ่มเอากะละมังที่ซื้อมาใช้งานก็ปรากฏว่า
ว่าข้าน่าจะซื้อกะละมังอีกใบที่วางใกล้ๆกันดีกว่า อันที่เลือกมานี้มันสูงไปนิดนึง ทำให้ใช้งานลำบาก วันหลังต้องซื้อใหม่เสียแล้ว
และแล้ววันต่อมา พวกเขาก็ไปเลือกซื้อของกันอีกที่ร้านสรรพสินค้าที่มีสินค้าต่างๆให้เลือกอย่างมากมาย พวกเขาใช้เวลาเลือกสินค้าอยู่นานจนเกือบเย็นอีกเหมือนเคย
เป็นอย่างไรบ้างเจ้าได้ของครบหรือเปล่าวันนี้ ก็ได้ครบอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า แล้วเจ้าล่ะ วันนี้ข้าได้กะละมังใบใหม่อีกใบ ส่วนอันอื่นยังเลือกไม่ได้เลย กลัวจะซื้อไปแล้วไม่ถูกใจอีก เลยว่าจะกลับไปคิดใหม่อีกรอบดีกว่า อืม ข้าก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ เฮ้อ เหตุใดรู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งยากขึ้นอย่างไรไม่รู้
เมื่อชายหนุ่มใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนานเข้า เขาก็รู้สึกว่าชีวิตในเมืองไม่ได้สุขสบายอย่างที่เขาคาดหวังไว้
เออเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าชีวิตที่นี่ยุ่งเหยิงอย่างไรไม่รู้ มิเรียบง่ายเหมือนอยู่ที่บ้านนอกเลย แม้จะมีสิ่งต่างๆให้เลือกหามากมาย แต่เมื่อซื้อมาแล้วกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเหมือนตอนอยู่บ้านนอกที่แทบไม่มีอะไรให้เลือกเลย ใช่ใช่ข้าเองก็รู้สึกเหมือนกัน กว่าจะซื้ออะไรได้แต่ละทีก็เครียด แถมยังไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอะไรเท่าไหร่ เหมือนวันวันหนึ่งหมดไปรวดเร็วอย่างไรไม่รู้ เออข้าจะคิดถึงชีวิตที่บ้านนอกเสียแล้วสิ ข้าก็เหมือนกัน
วันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกับเพื่อนต้องออกไปซื้อของเหมือนเช่นเคย
วันนี้ข้าว่าจะไปซื้อของสักหน่อย ไปด้วยกันไหม อืม ไปสิ
เมื่อไปถึงร้านค้า พวกเขาก็เลือกของอยู่นาน แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที ขณะนั้นพวกเขาก็ได้เหลือบไปเห็นนักพรตผู้หนึ่งเดินมาซื้อของ นักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเอง เถ้าแก่ ข้าขอซื้อขันตักน้ำสักใบหนึ่ง
เชิญเลือกดูที่หน้าร้านเลยครับ มีหลายแบบหลายขนาดเลย
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เดินไปเลือกขันที่วางอยู่บนพื้น เพียงครู่เดียวก็หยิบไปจ่ายเงิน โดยไม่มีความลังเลใจ แล้วก็เดินจากไป ชายหนุ่มและเพื่อนได้เห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจเป็นอันมาก เพราะปกติพวกเขาเมื่อต้องเจอกับตัวเลือกมากมายเช่นนี้ มักจะเลือกไม่ถูก ลังเล และเสียเวลาอยู่นานมาก
หรือว่านักพรตผู้นั้นจะมีเคล็ดวิชาที่ใช้เลือกซื้อของได้อย่างง่ายดายได้ อืม เราลองไปขอคำชี้แนะกันเถิด
ด้วยความสงสัยพวกเขาจึงวิ่งตามเฉินกุ้ยเซียงออกไป เมื่อพวกเขาวิ่งตามเฉินกุ้ยเซียงจนทัน
คารวะท่านนักพรต
นักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
คือว่าพวกข้าสงสัยจังว่าเหตุใดท่านจึงเลือกซื้อของได้อย่างรวดเร็วนัก แถมยังดูท่าทางไม่มีความกังวลใจใดๆเลย ใช่ๆ หรือว่าท่านมีเคล็ดวิชาดีๆในการเลือกซื้อสิ่งของอย่างนั้นหรือ
อ้าว แค่เลือกซื้อของถึงกับต้องกังวลใจ หรือต้องมีเคล็ดวิชาด้วยเชียวหรือ
ก็เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะสิครับ ทำให้ต้องใช้เวลาเลือกนาน ไม่รู้ว่าเลือกอันไหนถึงจะดี ใช่ๆ บางทีซื้อมาก็ได้อันที่ไม่ดีเท่าอีกอัน ก็ทำให้ไม่อยากใช้เลย บางครั้งก็รู้สึกไม่สบายใจเมื่อซื้อมาแล้ว
อืม คนเรานี่ก็แปลก ตัวเลือกน้อยก็ว่าไร้ความสุข แต่พอมีตัวเลือกเยอะก็กลับว่าเป็นความทุกข์อีกจนได้
หรือว่ายิ่งตัวเลือกเยอะก็ยิ่งไม่ดีอย่างนั้นหรือ
มิถึงกับขนาดนั้นหรอก ตัวเลือกมีเยอะย่อมเป็นเรื่องดี
แล้วเหตุใดพวกข้าจึงรู้สึกว่าทุกข์ใจกว่าตอนที่อยู่บ้านนอกเสียอีก แม้จะไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกหา แต่เมื่อซื้อมาแล้วกลับรู้สึกสบายใจกว่าที่เป็นอยู่นี้
ความทุกข์ใจของพวกเจ้ามิได้เกิดจากตัวเลือกเยอะหรอก
หากไม่ใช่เพราะตัวเลือกแล้วเกิดจากอะไรอย่างนั้นหรือ
เกิดจากความกลัวว่าจะเจอตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่ข้างหน้าต่างหาก
ความกลัวว่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างนั้นหรือ
แม้สิ่งที่ได้มาจะดีกว่าตอนสมัยที่เลือกมิได้ แต่เพราะคิดว่าอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่ข้างหน้า จึงทำให้มิพอใจได้สักที พยายามค้นหาแต่สิ่งที่ดีที่สุด จนลืมคิดไปว่าได้สูญเสียเวล่ำเวลา เสียโอกาสในการทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่าไปอย่างมากมาย ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อทั้งสองได้ฟังดังนั้นก็เริ่มคิดได้
อืม รู้สึกว่าจะเป็นอย่างที่ท่านนักพรตกล่าวไว้จริงๆ เช่นนั้นเรามีวิธีการเลือกอย่างไรจึงจะถูกต้องอย่างนั้นหรือ
อย่าเอาแต่ค้นหาจุดที่สูงที่สุด แต่ให้ค้นหาจุดที่ต่ำที่สุด ที่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ สิ่งที่อยู่เหนือเกณฑ์นี้ก็ล้วนดีพอที่เราจะพอใจได้แล้ว เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป
ข้าว่าก็เป็นความคิดที่เข้าท่านะ อืม ข้าจะลองเอาไปปฏิบัติดู
ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มทั้งสองก็ได้ปรับเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ เลิกเอาแต่จะค้นหาสิ่งที่ดีที่สุด แล้วหันมาใส่ใจกับการใช้ประโยชน์ และความต้องการจากสิ่งนั้นๆแทน ก็ทำให้พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่ได้มา และมีเวลาเหลือมากขึ้น แถมยังประหยัดเงินในการจับจ่ายใช้สอยที่เกินความจำเป็นอีกด้วย
ตั้งแต่ที่ข้าปรับเปลี่ยนชีวิตเสียใหม่ ก็พบว่าสิ่งของที่เคยซื้อมาแล้ว เห็นว่าไม่ดีจนไม่ยอมใช้ จริงๆแล้วมันก็ดีพอที่จะใช้งานตามความต้องการของข้าได้เป็นอย่างดีทำให้มิต้องเสียเงินเสียทองซื้อแล้วซื้ออีก ใช่ใช่ข้าก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ข้ารู้สึกว่ามีเวลาเหลือเยอะขึ้น ออกไปซื้อของเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวก็เสร็จทำให้ไปทำงานอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย อืม ทั้งประหยัดเงิน ประหยัดเวลา และประหยัดสมอง แม้อาจจะมิได้ของที่ดีที่สุด แต่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ข้าว่าก็คุ้มค่าแล้วแหละ อืม ข้าก็ว่าเช่นนั้นแหละ
ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ การที่มีโอกาสได้เลือกย่อมดีกว่าไม่มี แต่การที่เอาแต่เกรงว่าจะเลือกได้ไม่ดี เกรงว่าจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่า ก็อาจทำให้เราเป็นกังวล ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ได้มา และกลายเป็นคนที่สูญเสียความสามารถในการตัดสินใจไป บางครั้งกว่าจะได้อะไร ก็เลือกแล้วเลือกอีก เปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบอีก จนลืมคิดไปว่าไม่คุ้มค่ากับเวลาและโอกาสที่ต้องสูญเสียไปดังนั้นจึงควรเลือกแต่พอดี รอบคอบแต่ประมาณหนึ่ง แล้วให้ความสำคัญกับประโยชน์และจุดประสงค์ที่ต้องการจะดีกว่า อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
เร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้ข้ามีสินค้าตัวใหม่มาทดลองใช้มาวิจารณ์ให้ชมกัน น้องชาย วันนี้มีทดลองสินค้ารุ่นใหม่นะ มีมาดูหน่อยหรือ ปกติเห็นมาดูเป็นประจำเลยนี่นา อ๋อ ท่านนักวิจารณ์สินค้า พอดีสินค้าตัวนี้ข้าเพิ่งซื้อไปนะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่เลย แต่นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ปรับปรุงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหลายอย่างเลยนะ ก็นั่นแหละ ยิ่งรู้ก็ยิ่งทำให้อยากได้ ทำให้อดใจไม่ไหว จนไปซื้อหามาสิ้นเปลืองเงินอีก เดี๋ยวนี้พวกข้าก็เลยเลือกรู้เฉพาะตอนที่จะใช้งานจริงๆดีกว่า
ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง